อ่ะ สวัสดีนะครับ วันนี้ อ่ะ <laughs> มาอยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ เรามาอยู่กันในเกม Mental Hospital V นะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงมา cast เกมแนวนี้นะครับ ก็ เนื่องจาก เราไม่ได้มาหลอนกันนานนะครับผมก็ยังไงก็พาทุกๆคนมาหลอนเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ อ๋อเสียงอาจจะก้องไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ห้องมันแคบนะครับผม แล้วผมก็ อ่ะ ตั้งใจไว้แล้วว่าไปเปิดเจอใน Play Store นะครับผม คือตั้งใจว่าจะโหลดเกมผีแบบแนวขนลุกขนลุกแม่งมา แบบมาเซอร์ไพรส์แบบผู้คนที่กำลังจะเข้ามาดูใน Channel GORNFER กันนะครับผมก็ทยอยกันมาดูเยอะมาก นะครับผมแล้ว subscribe ก็ขึ้นเร็วมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้เลยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันใน Mental Hospital V นะครับผม no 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 demo นะครับผม no เอ่อตัวเกมแบบลองเล่นนะครับ นี่คือตัวเต็มนี่ครับผม โอเคครับผม ขอ setting แป๊บนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค กด yes ไป เรามาดูนะครับผมว่าในเกมนี้มีอะไรเรารออยู่บ้างนะครับ ก็เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับ มีชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ ผมมั่วนะครับผม เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ทุกคนนั้นก็ได้ไปหลงป่าในป่าแห่งหนึ่งนะครับผม และได้ถ่ายวิดีโอไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ พี่มั่วหมดแล้วกู <laughs> นะครับผม คือแบบว่า ผมเป็นคนที่เป็นคนที่แบบ ขนลุกแล้วแบบเป็นคนที่กลัวผีมากนะครับผม แล้วมาเล่นเกมแบบนี้เออ ไม่รู้ว่าจะมี อี พี สองหรือเปล่านะครับ <laughs> บอกเลยนะครับผม แล้วแบบเปิดหูฟังนี่ใส่เสียงก็เต็มที่เลยอะเปิดเสียงด้านลั่นหูฟังเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ถ้าว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผม โอเคครับกำลังดาวน์โหลด patch นะครับผม หรือด่านนั่นเองนะครับ I have to start นะครับ มาแล้ว loading นะครับ รอสักครู่ เราไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับผม และเสียงดังมากเลยนะครับ ดังลั่นหูไปหมดแล้วครับตอนนี้ แล้วผมเป็นคนที่แบบว่าขวัญอ่อนซะด้วยสินะครับ แล้วเรามาเล่นเกมแบบนี้กันนะครับผม โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม จังหวะนี้ เราก็เอ่อไม่รู้ว่าโอ้โหมีเหมือนภาคเก่าเลยนะครับ นี่มีฉายซ่องเอ้ยมีฉายซ่องอุ๊ยซ่องพูดผิดนะครับผมมีเอ่อเปิดกล้องให้ดูนะครับผมวิดีโอคอลไม่ใช่นะครับ เอ่อเปิดกล้องคือ เปิดกล้องคือวิดีโอที่ไว้เก็บภาพวิดีโอหรือว่า ไว้ถ่ายวิดีโอนะครับโอ้พระเยซูนะครับผมอาเมน ไม่ใช่นะครับป้านะครับ อ่ะ เราต้องไปทางไหนกัน จังหวะแรกไม่รู้อะไรโอ้ย โอ้ย เปิดได้ไงวะ เพื่อ เพื่อ อุ้ยมีเล็บด้วยว่ะ มีเล็บเอ่อขูดรอยเมื่อกี้ด้วย แต่ว่าเมาส์เอ้ยเมาส์ <laughs> เมาส์แต่ว่ามันหันยากอะควบคุมยากเดี๋ยวลองเปิด อ้าวล็อกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ใครได้ยินมั่ง ฮะ ใครได้ยินประตูเปิดเองด้วย เป็นยังไง เฮ้ย จำสแกร์แน่นอนครับ <laughs> เข้าไปแบบนี้ต้องตุ้มอะเชื่อป่ะ เฮ้ย มาแล้วจะพ่อมึง อีกา อีสัตว์ประตูปิดเองด้วยอีกแหม ตอนรับได้หลอนมากเลยอะคือแบบว่ายังไม่รู้อะไรเลยโอ้อันดับแรกเก็บถ่านก่อนดีกว่านะครับ โอ้ บังคับยากไปหน่อยครับต้องแบบ <laughs> ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ บังคับยากไปก็อย่านะครับมันไม่ตลก แล้วมันก็ไม่สนุกนะครับ โอเคครับรู้สึกว่าทางนี้จะเปิดนะครับเราก็ต้องไปทางนี้นะครับตามที่ เขาให้เปิดทางไว้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เฮ้ยอะไรอะไร อ๋อเขาบอกว่าสถานที่นี้ห้ามถ่ายนะครับผมโอเคไม่ถ่ายก็ได้ครับห้ามบันทึกวิดีโอไว้ <laughs> ไหนลองใหม่ดิ ทำไมอ่ะ เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม เราอย่าเอออย่าอย่าอย่าเก่งเกินนะครับอย่าเก่งที่จะแบบว่าเดินไปทางตรงนะครับ ชิดซ้ายหน่อยดีกว่านะครับ เราเป็นแค่จักรยานนะครับ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ สัตว์กูตกใจ โอ้ ข้อความเข้าอีก หุ่นไล่กา ไอ้เปรต กูก็นึกว่าใครมานั่งอยู่ ส้มตำเยเปรี้ยวไหมล่ะ ฮะ เฮ้ย เก็ดพอมึง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ย อย่ามาแบบนี้ได้ไหม ขอร้องแหละ ทำร้ายกูทำไม ไอ้เหี้ยแล้วแบบมาตาแดงมันกูก็นึกว่าจะตบกูอะ โอ้ยเหี้ย วิ่งเลยแหละ เฮ้ย เปิดได้ เสียงเปิดประตูเนี่ยนะแหม โอ้กูว่าแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่กูคิดแน่เกมนี้ กูคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แล้วเนี่ย อย่านะ อย่านะ อย่านะครับ อย่านะครับ ดูที่พื้นด้วยนะครับเผื่อเจอเศษเหรียญห้าบาทนะครับก็เก็บไปซื้อน้ำดีโด้น้ำส้มดีโด้ไว้กินนะครับ โอ้โหแล้วแบบว่า <laughs> คือแบบกูตกใจจริงๆเลยเหี้ยมาแบบนั้นนะ เย็ดพ่อมึงเลยนะครับผมจังหวะแรก เดินไปเอ่อตามทางลูกผู้ชายก่อนดีกว่านะครับ อุ้ย เฮ้ย ฟังดีๆครับมันเป็นเสียงเอ่อเปนั่งนะครับ แต่เปยิดเปนี่นิ่งเลยนะครับไปก่อนดีกว่าจังหวะแรก เฮ้ยแต่ว่าเสียงเสียงตรงนี้มัน เสียงเฮ้ย แล้วก็เงียบไปครับ มันเงียบนะครับผม ลอง เราลองเปิดเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าในนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ ไปเลยครับ อย่านะ อย่านะ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย อ๋อคุณว่าเปิดไม่ได้ตกใจหมด เฮ้ยเจออาวุธเหรอ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยมันคืออะไรอะ เก็บไม่ได้เหรอ เราก็นึกว่าแบบว่ามัน เราก็นึกว่ามันให้เก็บแบบเออไว้เก็บไว้เหมือนสู้อะไรกับพวกปีศาจอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เออแต่มันก็ไม่ใช่ว่ะ ลองบันทึกไว้ดีกว่านะครับ ว่าในเหตุการณ์นี้เราได้เจออะไรกันบ้างนะครับผม รู้สึกว่าที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไปกันดีกว่าครับ ไปครับ โอ้โห เจอบ้านอีกแล้วครับ ล็อกนะครับ ผมว่าไอ้น่าจะเป็น เอ่อ นั่นนั่นแหละนะ เมื่อกี้เห็นแสงอะไรแวบๆตรงนี้วะ คิดไปเองอีกแล้ว อ๋อ นี่ไง มองไม่เห็นวะ บ้านหลังนี้เราเข้าไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย บ้านมันก็เยอะเหลือเกินขยันสร้างจริงๆนะครับผม ผมต้องมีกุญแจอะไรสักอย่างอะนะฮะ แล้วบ้านเป็นเหมือนกันทุกหลังอะไม่มีห้องน้ำอะ มันขี้ยังไงวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย โอ้โห ล็อกอะ มันน่าจะให้เก็บไปนั้นได้หรอ อะไรวะเมื่อกี้ที่เราไปเจอมา ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ จำไม่ได้อะ แต่ว่าแบบมันไว้แงะได้ ไว้งัดออก งัดอะไรแข็งๆ เช่นประตูไม้อะไรแบบนี้ออกได้เนาะ เออ เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดวิ่งเหนื่อยเหี้ย แม่ มึงก็เอาเนาะ แค่นี้มึงก็เล่นเนาะ สัตว์ ผมว่ามันน่าเก็บได้อะ ลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ มาผิดบ้านแสดงว่า บังคับยากอะนะครับ มันเลี้ยวยาก แต่วิ่งเนี่ยง่าย โอ้ย ชนป้อง <laughs> เฮ้ย เราจริงจังหน่อยเว้ย เราอยู่ในบ้านร้างนะเว้ย นั่นไง มันมันหยิบไม่ได้อะนะฮะ มันหยิบไม่ได้ เราก็ไม่รู้แม่งคืออะไร แล้วเราต้องทำไงเนี่ยฮะ บอกหน่อยสิ please ฉันต้องทำยังไงต่อไป ได้โปรด ได้โปรดบอกฉันที ฉันมึนหัวหมดแล้ว ย้ายฉันอยู่ในเกมนาน ฉันกลัวเหลือเกิน บ้านหลังนี้ล็อกนะครับ จำไม่ผิด อ๋อ มันเป็นบ้านทะลุไปแล้วนี่ว่า มันก็สมควรอยู่ที่จะล็อก โอ้ย มาแล้ว แสดงว่าเรามาทางถูกทางครับ วิวแล้วครับ ดนตรีมาครับ ดนตรีมาก็เข้านี้ก่อนดีกว่าครับ ดนตรีมาก็เข้าข้างก่อนดีกว่าครับ นะฮะ ดนตรีมาเข้าข้างก่อนนะฮะ เสียงมาครับ เสียงมาครับ เอ้ย ล็อก อ๋อ มันนิยมทางข้างครับ ไม่อะ เฮ้ย แล้วเสียงมา หมายความว่าไง เหลือประตูหลัง โอเคครับ อ๋อ หวอ หวอดังเลยครับ ผมรู้ว่าทำไมถึงมันดัง ผมรู้แล้วครับว่าทำไมถึงดังครับ เอาละครับผม ตอนนี้นะครับผมเป็น วิดีโอ อืม ให้เราดูด้วยครับ <laughs> ปวดหัวครับ ปวดหัว ปวดหัว แล้วก็มีผู้หญิงยืนอยู่บน เอ่อ บน อะไรวะ บนปราสาท เออ ไม่ใช่ปราสาทนะครับ ปราสาทนะครับ พูดผิดนะครับผม โอ้ย อ่ะ นะครับผม ไว้เรามา ต่อกันในเอ่อ part ที่สองดีกว่านะครับผม สำหรับ part นี้ GORNFER ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ